สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ พี่น้องครับ พี่น้องรู้จักต้นไม้ชนิดนี้ไหมคะ ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกกันว่า ต้นกระดูกไก่ดำนะคะ ต้นกระดูกไก่ดำจะมีคุณลักษณะมีลำต้นเป็นสีดำ มีใบเรียวยาวนะคะ แต่ต้นกระดูกไก่ดำนี้จะมีสองชนิดนะคะ คือชนิดใบกลมและใบเรียวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาต้นชนิดที่เป็นใบเรียวมาเป็นสารตั้งต้นของยารักษาโรคมะเร็งนะคะ ต้นกระดูกไก่ดำเนี้ยถ้าหากว่าเราจะนำทั้งต้นทั้งรากมาต้ม แล้วก็ดื่มน้ำจะเป็นยาแก้โรคโลหิตจางนะคะ แล้วก็ใบเอามาตำแล้วพอกแผลดูดพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีเลยนะคะ ส่วนทั้งต้นทั้งรากทั้งใบนำมาดองกับเหล้าจะเป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงกำลังทางเพศนะคะ ลักษณะของต้นขาไก่ของต้นกระดูกไก่ดำนะคะมะนาวก็จะพูดผิด จะมีความสูงไม่เกิน1 เมตรนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่มเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่นักนะคะ ความสูงถ้าสูงเต็มที่ก็ไม่เกิน 1 เมตรนะคะ หรือประมาณสัก 70 เซนนะคะโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี ได้นำต้นกระดูกไก่ดำนี้ไปเป็นสารตั้งต้นผสมกับตัวยาอื่นๆ รักษาโรคมะเร็งนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาไปสกัดเป็นน้ำมันเพื่อเอามาทาแก้ปวดบวม ฟกช้ำนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองติดต่อโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ เขามีจำหน่ายนะคะ ต้นกระดูกไก่ดำเนี้ย ถ้านำทั้งต้นทั้งรากมาต้มน้ำดื่ม แก้โรคกระดูกทับเส้นได้ด้วยนะคะ ใบสามารถเอามาต้มน้ำแล้วดื่มบำรุงน้ำนมได้ในหญิงมีบุตรนะคะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของมะนาวหวานชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ